Okay. Good morning, everybody. Today we are learn phonics. The phonics sound is A. You can open your book page thirty-three and follow me on PowerPoint. วันนี้เราจะเรียนการออกเสียงนะคะ เสียง A นะคะ ใครจำได้ว่าบทที่แล้วเสียงอะไรเอ่ย
เสียงเออ
บทที่แล้ว บทที่แล้ว บทที่สองเสียงอะไรนะ
เออ
เสียง A
เสียงเออ
เสียง A ไหม A เรากำลังจะเรียนวันนี้นะคะ เสียงอะไรเอ่ย เสียงเออ
เออ
บทที่หนึ่งล่ะคะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
บทที่หนึ่งเสียงอะไร
เสียงเออหรือเปล่า
บทที่หนึ่งอ บทที่หนึ่งอ บทที่สองเออ บทที่สาม A นะคะ
เอ
วันนี้เราเรียนเสียง A นะคะ ก็คือตัว E แล้วก็ตัว I แบบนี้ แล้วก็ slash นะคะ เราเรียกเสียงนี้ว่าเสียง A นะคะ This phonic sound is A. Okay. Now let's start.
ครู ยอเขาขอปิดขอปิดกล้องกิน
Okay.
ครูยาครับ ขอปิดกล้องกินข้าวนะครับ
ให้เวลาคนละห้านาทีนะคะ เร็วๆนะคะ I will give you ten อ่ะ five five minutes. Okay. Now let's listen to me. Today have phonic sound A. Six word. Okay. Let's listen to me. Okay. Cake, cake. C A K E, cake.
Rake,
Rake, rake. R A K E, rake.
Day,
Day, day. D A Y, day.
Gray,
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 gray. G R A Y, gray.
Rain,
Rain, rain. R A I N, rain.
Train.
Train, train. T R A I N, train. Okay, this is six phonics. โอเค มีแค่หกคำนะคะ วันนี้เสียง A นะคะ เสียง A ก็จะอ่าเป็นตัวอ่าสระนะคะ สระตัว A แล้วก็ตัว E เนาะ แล้วก็ตัว A ตัว Y ตัว A ตัว I นะคะ นี่ออกเสียงเป็น A หมดเลยนะคะ โอเค Now let's know meaning in Thai together. เราจะมารู้ความหมายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะต้องไปเขียนใส่ในสมุดนะคะ ตอนนี้เขียนใส่ในหนังสือไว้ก่อนแล้วค่อยไปคัดลอกให้สวยงามในสมุดนะคะ โอเค Cake meaning in Thai is
เค้ก
Okay, cake. And the next, rake. Rake.
ไม้กวาด
No.
ไม่ใช่
ไม้กวาดใบไม้
กวาด
ควรเหรอคลาด
ค่ะ
Yes. Ah, this is ดอเด็กนะคะ ดอเด็ก I will write again. Okay. Rake. Rake คืออะไรคะเด็กๆคราด
คลาด
Next, day.
วัน
Day is
วันหรือเวลาเอ้ย
one.
เดือนปี
วันหรือเช้า
Gray.
สีเทา
สีเทา
โอเค Rain.
ฝนตก
ฝน
ฝนไม่มีตก มีแค่ฝนอย่างเดียวนะ Rain โอเค ก็คือฝน Train.
เรนรถไฟ
รถไฟ
เป็นรถไฟ
รถไฟ
รถไฟ
โอเค แบบนี้นะคะ ทีนี้ให้เด็กๆมาฟังวิธีการทำใส่ในสมุดนะคะ เราจะทำใส่ในสมุดนะคะ เหมือนแบบนี้เลย นี่ เด็กๆต้องเขียนหัวข้อด้วยว่า phonics ก่อนนะ เขียนวันที่ write the date month โอเค and after that write the topic phonics แล้วก็ slash ei slash sound นะคะ phonics a a sound phonics a sound เสร็จแล้วคำที่หนึ่ง cake c a k e cake แล้วก็เขียนว่า cake ความหมายด้วยนะคะ ครบหกคำแล้วขีดเส้นใต้นะคะ ต้องทำงานแบบนี้นะคะ ไม่เอาแค่คำศัพท์อ่าเดียวๆอย่างเดียวนะคะ ต้องมีทั้งวันที่หัวข้อที่เราเรียน แล้วก็คำศัพท์ แล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ อันนี้ take a photo send in your album นะคะ ก็ส่งในอัลบั้มของเรานะคะ แล้วก็ข้างล่างกิจกรรมข้างล่างด้วยนะคะ ที่ครูให้งานไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการ spelling test นั่นเองนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆทำเนาะเดี๋ยวจะมีการยกตัวอย่างด้วย ก่อนจะยกตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆมาอ่านอันนี้ก่อนเมื่อกี้เรายังไม่ได้ออกเสียงเลยเนาะ Now everybody open microphone, read, spell and read again. Okay, one, two, go.
K
K C A K
A K E K
E K
K เร
Ray
R A
R A
K
E Ray
J
A E A Y
J A Y Y
A Y D
J
Gray.
Gray.
G R A
G R A Y.
Y.
Gray. R
N R
R A I
N
N. Rain.
Rain.
T
R A I N.
I N.
Train.
โอเคนะคะเดี๋ยวเวลาสอบนะคะ ก็จะจะสอบแบบเมื่อกี้ที่เด็กๆทุกคนอ่านพร้อมกันเลยนะคะ when when we spelling test อ่า read like that C cake C A K E cake อ่า one by one โอเค ทีละคนนะคะ ทุกคำทุกคำเลย โอเค now let's see activity write and say เรามาดูกิจกรรมการเขียนแล้วก็ตอบอ่านนะคะ การเขียนแล้วก็อ่าน เรามาดูบรรทัดแรกเลยนะคะ Today is my birthday. My mom bakes นะคะ เราจะใช้คำว่า bakes นะคะ อันนี้ในรูปภาพแล้วเราก็เติมคำศัพท์นะคะ เด็กๆดูรูปภาพแล้วเติมคำศัพท์ที่ว่างหายไปนะคะ เรามาดูนะว่าคำว่า bake มีเสียง A หรือเปล่านะคะ เราก็มาดูนะคะ มันก็มีนะคะก็คือตัวสระ A แล้วก็สระ E เนาะก็กลายเป็น bake นะคะ ต่อไปอะอะไรคะ ดูรูปภาพ
A cake.
A cake.
อ่า a cake for me นะคะ ทีนี้ลองอ่านสองประโยคนี้ดูค่ะ Today
Today is my birthday.
Is my birthday.
My mom baked
My
cake for me.
For me.
โอเค ลองประโยคที่สองกับประโยคที่สามดูค่ะ
The sky
The sky gray.
Gray.
It is going to rain.
Rain.
โอเค แบบนี้นะคะ ที่เหลือเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ให้เด็กๆลงมือทำงานนะคะ โอเคทำทั้งเขียนคำศัพท์ลงในสมุด แล้วก็ทำกิจกรรมด้านล่างข้อ N ด้วยนะคะ ต่อไปเราจะทำการ test นะคะ spelling test ก่อนที่เราจะ test พร้อมกันนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้า สามสิบสาม นะคะ อ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ Read, spell, read again. โอเค one two go.
Cake.
K
A
K E.
Rain.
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 Train.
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 โอเคนะคะ ครูบอกให้ให้สะอ่านแล้วก็สะกดแล้วก็อ่านใช่ไหมคะสามอย่างอยู่ในคำเดียว แต่ว่ามีใครทำถูกสุภการถูกแล้วเสียงหายไปเพราะเพื่อนอ่านจบเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็ภูวเดชนะคะ โอเค เมื่อกี้ให้ทบทวนเพราะคุณครูจะดูว่าใครที่ไม่เปิดไมค์อ่านบ้างนะคะเพราะเมื่อกี้มันก็จะไม่มีเสียงนักเรียนขึ้นมาเนาะอ่ะปิยาพร morning นะคะ เข้ามาสาย ยี่สิบสี่ นาทีนะคะ เพื่อนกำลังจะสอบแล้วนะคะ โอเค เข้ามาสายทุกครั้งเลยนะ <laughs> ปิยาพรทุกวิชาที่ครูยาสอนเนาะก็คือทั้งส่วนอ่าโฮมรูมแล้วก็ทั้งสอนในช่วงนี้นะคะ ให้ปรับเปลี่ยนตัวเองนะลูกนะ โอเคอ่ะให้ลงมือทำงานคุณครูจะเริ่มสอบภูวเดชมีคำถามค่ะ Have question open microphone
บรรทัดที่สี่รูปภาพแรกคืออะไรเหรอ
บรรทัดที่สี่รูปภาพแรกใช่ไหมคะ ก็คือครูจะบอกภาษาไทย
ใช่ครับ
meaning in Thai นะอ่านักเรียนไป search เอาว่าภาษาอังกฤษคืออะไรนะคะ ทะเลสาบ
สาธุ
โอเค ทะเลสาบนะคะ แล้วก็ต้องลงท้ายด้วยอ่าเสียง A ด้วยนะคะ ไม่ใช่ลงท้ายต้องมีเสียง A อยู่ในนั้นด้วยนะคะคำว่าทะเลสาบคำนั้นนะ อย่างเช่นคำว่าอ่าอบขนมเนาะก็มีคำว่า bake B A K E bake ใช่ไหมคะ ทีนี้ mom เป็นผู้หญิงก็เลยเติม s แค่นั้นเองนะคะ มันมันทำไมมี s ด้วยล่ะก็เพราะว่า mom เป็นผู้หญิงนะคะ ทีนี้เรามา test กันเลย เราจะเริ่มจาก number one ก่อนนะคะ start from สุตาพัฒน์ and English name is Anna โอเค
T A T A K E
ใครพูดอ่ะ
วินไซค่ะ
วินไซปิดไมค์ลูก ครูกำลังจะสอบขนุน
ครับผมเผลอเปิดมา
เออนั่นแหละ โอเค สุตาพัฒน์อันนา อันนา open microphone and let's spelling test.
โอเคค่ะอืมอันที่เป็น cake rake day น่ะเหรอคะ
เออน่ะหนูฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยเอาเร็ว
หนูนึกว่าไปอันอันข้างล่างอ่ะนี่มัน bright and safe โอเค K C ไม่ใช่ C A K E cake R A K E rake D A Y day G R A Y R A I N rain T R A I N train.
ๆ โอเค Next person ชวินุช
C A K E K R A K G R A R A I N rain T R A I N train.
อ่ะเอามาอีกรอบเลยนะครูไม่ได้ยินเสียงค่ะ เอาอีกรอบหนึ่ง again please. เอาเดี๋ยวลูกปิดพัดลมแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวค่อยเปิดหลังจากเราสะกดเสร็จ
C
โอเค Open microphone and again please spelling.
C A K E K R A K E.
Rake.
Rake D A Y day G R A Y gray R A I N rain T R A I N train.
โอเค Next Yuri Yuri.
Cake C A K E cake Rake R A K E rake Day D A Y day Gray G R A Y gray Rain R A I N
ครูยา ค่ะ หนูไม่ได้ยินเสียงอะค่ะ
rain T R A I N train.
โอเค Thank you Yuri. And then next person คนอื่นไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆนะ ถ้ายังไม่ถึงคิวตัวเองเรามีงานนะคะในสมุดแล้วก็งานในหนังสือหน้า สามสิบสาม ข้อ N ข้างล่างนะคะ โอเค
หมดแล้วครับ
ต่อไปค่ะ Star.
K C A K E K rake เอ่อ R A K E rake day D A Y day gray G A R Y gray rain R A I N rain train T R A I N train.
โอเค Honey Honey open microphone please.
K C A K E K Rake R A K E rake Day D A Y day Gray G R A Y gray Rain R A I N rain Train T R A I N train.
โอเค thanks ต่อต่อไปนะคะ ถ้าใครถึงคิวใครแล้วเปิดพัดลมอยู่ก็ปิด แล้วพอเราพูดเสร็จค่อยเปิดนะลูกนะ ใครที่สะกดเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำงานนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราถ้ามันยังมีเวลาพออยู่ เราจะสรุปนะคะ แล้วก็ให้ออกไปเลยเนาะ โอเค ตอนนี้ให้ทำงานก่อนคนที่สะกดไปแล้วสอบไปแล้วนะ The next candle.
Cake C A K E cake Rake R A K E rake Day D A Y Gray G R A Y gray Rain R A I N rain Train T R A I N train.
โอเค ไบรอัน
Cake C A K E cake Rake R A K E rake Day D A Y day Gray G R A Y gray Rain R A I N rain Train T R A I N train.
โอเค คิมเบอรี่
Cake C A K E cake Rake R A K E rake Day D D A Y day Gray G R A Y gray Rain R A I N rain Train T R A I N train.
โอเค ซาร่า
Cake C A K E cake Rake R A K E rake D day D A Y day Gray G R A Y gray Rain R A I N rain Train T R I T R A I N train.
โอเค สีเทาลูก gray มันเป็นเสียง A ไม่ใช่เสียง D ลงท้ายนะ ไม่ใช่ great นะลูกนะ gray วันนี้เราเรียนเสียง A ก็ต้องเป็น A หมดนะ gray โอเค Apple โอเค
A K E K R A K E rake
Again please
A Y อ๋อ
come in front of computer. โอเค say
เปิด
ใกล้ๆลูกใกล้ๆมาใกล้ๆ
K E K R A K E rake D A Y day G R A Y gray R I A N rain T R A I N train.
โอเค โนเอล
C
C A K E cake R A K E rake D A Y day G R A Y gray R A I N rain T R A I N train.
โอเค เวนไซ nickname in in English is เวนไซชื่ออะไรนะ
Bernard.
Bernard.
Bernard โอเคเห็นไหมไม่ค่อยเข้ามาครูไม่ค่อยได้เรียกเนาะ
Bernard.
Bernard โอเค
Cake R A K E rake A D A Y day G R A Y gray R A I N rain T R A I N train.
โอเค train train โอเค the next กัญญพักอะไรซ่า
Cake C A K E cake R A K E rake day D A Y day gray G R A Y gray rain R A I N rain T R A I N train.
โอเค and the next อัครวิทย์อัครวิทย์
Cake C A K E cake Rake R A K E rake Day D A Y day Rake G R A Y rake Rain R A
R A อะไรลูก
I N rain Train T R A I N train.
โอเค thanks. Strawberry.
C A K E K Rake A R A K E rake Day D A Y day Gray G R A Y gray R A I N rain Train T R A I N train.
โอเค Grace.
ครูขาหนูไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินอะไรหนูยังตอบครูได้อยู่เลยครูเรียกหนูอ่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ สะกดคำค่ะ แล้วไหนคะหนังสือ Where is your book? หนังสืออยู่ไหนคะ ออกไปแล้วเข้ามาใหม่ค่ะ
ครูยาคะขออนุญาตปิดกล้องกินข้าวนะคะ
โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ให้เด็กๆฟัง เดี๋ยวเราจะได้มาทบทวนข้างล่างกันนะคะ เนื่องจากว่าเราสอบรวดเร็วมากเลยนะคะ เมื่อกี้เป็นการสอบอ่าน spelling ทั้งนั้นนะคะ ต่อไปก็จะมีการเขียนด้วยนะคะ การเขียนคุณครูจะนัดในชั่วโมงของ homeroom นะคะ แล้วก็จะบอกว่าวันไหนสอบของบทไหนนะคะ โอเค ตอนนี้ขอเก็บที่เป็น spelling ก่อนเนาะ การเขียนก็คือเหมือนเมื่อกี้ที่เด็กๆ spelling มานั่นแหละ คุณก็เขียนตามคำบอกนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เมื่อกี้เราทดสอบไปแล้วเนาะ ใครช่วยวรัชยาทักไปบอกให้เกรซเข้ามาใหม่นะคะ เกรซยังไม่ได้สอบนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้เรามาทำตรงนี้นะคะ ประโยคแรกเลยอาวินไซลองอ่านให้ครูฟังซิที่ทำไปแล้วนะคะ ประโยคแรก today
Today is my birthday. My mom baked
Bake อะอะไรคะ
baked a cake for me.
โอเค
The sky is gray. Is it
It is
is
is it sorry
it going to rain? Dad.
โอเค thanks thank you thank you ประโยคต่อไปค่ะ ประโยคต่อไป กันอากัญญาพัก
เอ่ม Dad buy เอ้ย buy buy a rake and pot.
เดินไปด้วย เลย P U T อ่านว่าอะไร
Put
โอเค
it on a train. The train run across the longest.
โอเค thank you ตรงนี้จะเป็นอะไรคะ ตรงข้อแปดนะ
เลขเอ้ยเลข
โอเค อภิชยาถูกต้องนะคะ ถูกต้อง Let's spell
L A K E.
โอเค ตรงนี้ต้องเป็น rake นะคะ เพราะว่าเป็นเสียงเสียง A เนาะ เสียง A นะคะ อันเมื่อกี้ก็เป็นมีความหมายว่าทะเลสาบเหมือนกันนะคะ แต่อันนั้นไม่ใช่ phonics ที่เป็นเสียง A เนาะ โอเค ต่อไปค่ะ ประโยคข้อ แปด นี้นะคะ คุณครูจะให้ให้อ่าสุภการอ่านนะคะ ตั้งแต่คำว่า the train มานะ เพราะว่ามันเป็นประโยคของมัน
The train runs across the lake and never come back again.
โอเค thanks you ประโยคสุดท้าย ประโยคสุดท้ายนะคะภูวเดช should
Should Mom buy a rake on that birthday?
Okay, thank you. Now everybody open microphone and read together. Start from today is my birthday.
Today
Today is my birthday.
is my birthday.
My
My mom baked
for
a cake for me.
The sky is
Sky is gray.
It's going to rain.
Rain. Then
Ice a rake
buy a rake and
and put
put it on train.
on a train. Train runs across
Across the lake
and never come back again.
And never come back again.
Cake on that birthday.
Buy a
Buy
rake on that
on that
rake on that birthday.
Birthday.
โอเค thank you to อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ Thank you for attention to me and see you next time. เจอกันเวลาต่อไปก็คือคาบ homeroom เนาะโอเค.